โครงการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดพิจิตร เรื่อง ผลประโยชน์ทับซ้อน ตอน รถยนต์ส่วนกลางหรือรถยนต์ส่วนตัว
การนำรถยนต์ส่วนกลางไปใช้รับส่งนั้นผิดระเบียบและกฎหมาย นี่ฮะ ลงโทษจำคุก ห้า ปี
ต้องใช้ในภารกิจราชการและโดยข้าราชการ ไม่ใช่ภรรยาหรือเมียข้าราชการ
จะนำรถส่วนกลางไปใช้เสมือนเป็นรถประจำตำแหน่งไม่ได้ ข้าราชการผู้ใดกระทำการดังกล่าวให้ถือว่ามีความผิดวินัยร้ายแรงค่ะ ค่ะ ซึ่งภายหลังมีหนังสือดังกล่าวนะคะ นายธีรชัย
การทุจริตน้ำมันหลวงหรือรถหลวงที่อาจจะมีการสืบต่อกันมาว่าสามารถกระทำได้ แต่ถามว่ามันถูกระเบียบ ถูกตัวบทกฎหมายหรือเปล่า ตอบเลยว่าไม่ ตัวอย่างเช่น ข้าราชการหน่วยงานแห่งหนึ่ง ได้นำรถยนต์ส่วนกลางซึ่งมีรถที่มีไว้ เพื่อเป็นกิจการอันเป็นส่วนรวมของหน่วยงานราชการ ไปใช้ในลักษณะเป็นรถประจำตำแหน่ง การอาศัยโอกาสที่ตนมีอำนาจหน้าที่ ในการพิจารณาอนุญาตใช้รถยนต์ส่วนกลาง ไปใช้ในลักษณะที่เป็นรถประจำส่วนตัวไปกลับที่พักแม้จะมีระยะทางสั้นๆ หรือใช้รถยนต์ไปในสถานที่อื่นๆ เช่น ไปรับประทานอาหารกลางวัน หรือไปทำธุระส่วนตัว ก็ถือว่าเป็นการใช้รถยนต์ที่ไม่เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ และเป็นการกระทำการทุจริต ซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีทางอาญา และทางวินัย นอกจากคนใช้รถที่มีความผิดแล้ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัสดุ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน และผู้อนุมัติเบิกจ่ายน้ำมัน ก็จะถูกดำเนินการทางวินัยด้วย รวมถึงเรียกค่าน้ำมันทั้งหมดคืนราชการ การกำหนดโทษสำหรับผู้กระทำผิดในการนำรถหลวง หรือน้ำมันหลวงไปใช้ มีอยู่ว่าการนำรถราชการไปใช้ส่วนตัว ส่งผลให้ศาลสั่งพิพากษาจำคุก ห้า ปี ปรับ สองหมื่น บาท ถือเป็นอุทาหรณ์ก่อนทำผิด ซึ่งเป็นความจำเป็นที่หน่วยงานราชการต้องให้ความสำคัญในการปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการใช้รถราชการ รวมถึงระเบียบอื่นที่เกี่ยวข้อง มีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างชัดเจน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่ไม่รับไม่ยอมไม่ทนไม่ทุจริต เพื่อจังหวัดพิจิตรปลอดการทุจริตคอร์รัปชัน พบคนโกง ต้องเปิดโปงคนทุจริต อย่าปกปิด รีบแจ้งมาที่ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร หนึ่งห้าหกเจ็ด หรือสายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า